ใครได้เท่าไหร่ก็ เท่านั้น นะ เอาแบงค์ร้อยใส่เข้าไปด้วยดีกว่าแบบพวกชอบดูซองหนาๆ แบงค์20ด้วย เงินกูยับหมดเลยวะ คือซองเนี้ยต้องแบบพวกจับอะแล้วแบบหนาๆ
A few moments later.
ให้เลือกก่อนเลย ให้เลือกก่อนห้ามเปิดดูนะ
ใช่มือจอยเดี๋ยวนี้ขึ้นนะ
<laughs> แค่ซองเนี่ยนะดูได้เท่าไหร่เนี่ยเปิดปุ๊บให้กล้องดูนะ
เฮ้ยหยุดแม่
คือซองเนี้ยต้องแบบพวกจับอะแล้วแบบหนาๆ เมื่อกี้นี้รู้สึกว่าคนน้อยกว่านี้นะทำไมมาเต็มเลยวะ เข้ามาเข้ามา เข้ามาให้หมดใครก่อนบ้างนี้แล้วเปิดโชว์เลยว่าเท่าไหร่
Okay.
จิ้ม
ล่างสุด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 
ล่างสุดนะเฮ้ย
เฮ้ยพี่โน้ตเฮ้ย
เฮ้ยกี่ใบกี่ใบ
1,000ครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
เฮ้ยพี่หน่อยได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อผมรู้แล้ว
เฮ้ย
อุ้ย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  เฮ้ยโอ้ยเหมือนได้เยอะว่ะ
เฮ้ย
A few moments later.
แล้วแต่ดวงครับ โอเคเฮงๆรวยๆฮะ